Triumph Bonneville Speedmaster นะครับ รถปี 2018 วิ่งน้อย 6,900 กิโลนะ สวยงามนะครับ มากับสี two-tone นะ สภาพดีมากได้เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ book service คู่มือกุญแจสำรองมีมาครบเลยนะ เรามาดูความเนียนกันนะครับ ยางหน้าหลัง Avon Cobra นะ สวยๆเลย สภาพตัวรถดูดีมากๆนะครับ รถนี่คือเนียนมากๆนะ ท่อเงาๆเลยครับ เดิมสนิททั้งคันเลยนะ ดูใกล้ๆนะครับ ดูสภาพตัวรถนะ ของแต่งมีแคชบาร์ Triumph นะครับ คอท่อเงาๆเลยนะ ตัวนี้นะครับการ์ดหม้อน้ำ Triumph นะ ดูสภาพตัวรถ สวยงามสะอาดมากนะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Brembo นะ ตัวนี้เป็นดิสคู่เลยนะ Master นะครับ1,200ยางกันฝุ่นโช้คมีมาเรียบร้อยนะครับ ชิวหน้าทรงสูง TWM กระจกมองหลัง Triumph นะ โครเมียมเงาๆเลย ไฟ LED รอบคันนะครับ สวยๆ ใสๆนะ ตัวรถฝั่งนี้สวยงามเช่นกันนะครับ ให้ดูตัวเครื่องใกล้ๆอีกฝั่งหนึ่งนะนี่ครับ ไม่มีลอกไม่มีพองแคร้งสวยๆ เดิมสนิทนะครับคันนี้ สภาพดีมาก ไฟท้ายเป็น LED เช่นกันนะครับ มือจับกันตกเงาๆเลย เบาะสวยๆ มากับสี two-tone นะครับ ขาวดำนะ สภาพดีมาก สวยงามนะสีนี้ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 6,947 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีแฮนด์สูง Triumph นะ ปลอกแฮนด์ก็เป็น Triumph นะครับ มา ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ สภาพตัวรถสวยงามพร้อมใช้งานนะ เราตั้งไว้ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Speedmaster 1,200 อยู่นะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อย 6,900 กิโล อย่าพลาดนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ